9:10 น.นะครับ ทักษิณารัตน์32นะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพกำลังจะเข้าจอดที่สถานีราชบุรีครับ ตอนนี้ล่าช้าแล้ว60 นาทีนะครับ Hitachi 4506ครับ
ที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่ 32 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหาดใหญ่ไปทางสถานีกรุงเทพครับ
ก๋วยเตี๋ยวปลาขายดีนะครับ ที่ราชบุรีครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่ 32 เมื่อออกจากสถานีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีนครปฐมเป็นสถานีถัดไปครับ
ไม่ถึงหรอกนะแม่ ฝนเริ่มลงเม็ดครับ อากาศเริ่มกลับมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับ ออกราชบุรีไปเดี๋ยวจะไปจอดที่บ้านโป่งนครปฐมแล้วก็ศาลายานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ